สวัสดีครับ เรามาต่อกันในที่ อี พี ที่สองกันเลยนะครับ ใน อี พี ที่หนึ่ง อาจารย์ได้แสดงการบวกของจำนวนนับที่เรียงกันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง n นะครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็เหลือการบวกอีกสามแบบนะครับ การบวกอะไรบ้างก็จะมีการบวก n บวกหนึ่ง บวก n บวกสอง ไปเรื่อยๆ จนถึง n บวก k นะครับกรณีนี้หมายความว่าเราไม่ได้เริ่มที่จำนวนหนึ่งเหมือนข้อที่หนึ่งแล้วนะครับ อาจจะไปเริ่มที่จำนวนอะไรสักจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนที่มากกว่าอีกจำนวนหนึ่งนะครับ ว่าจะมีสูตรในการหาอย่างไรนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ การบวกจำนวนที่เรียงกันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้เรียงทีละเลขแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะของจำนวนคู่นะครับ ก็คือมีสองบวกสี่บวกหกบวกแปดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สอง เอ็น ตรงนี้ผลบวกจะเป็นเท่าไหร่นะครับ กรณีที่สี่นะครับ กรณีสุดท้ายก็คือบวกเฉพาะจำนวนคี่ครับ ที่เรียงกัน ก็มี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สอง เอ็น ลบหนึ่ง อันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องพวกนี้กันแหละครับโอเคนะครับ อันดับแรกเรามาดูการที่เราบวกเลขเรียงกันนะครับ ที่เริ่มตั้งแต่เลขใดๆก่อนนะครับ ก็จะเป็น n บวกหนึ่งนะครับ บวก n บวกสอง บวก n บวกสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง n บวก k นะครับ ว่าสูตรมันเนี่ยจะรูปร่างเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ใช้สูตรในกรณีที่หนึ่งมาช่วยอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ให้เราสังเกตดูนะครับ ว่าแต่ละเทอมเนี่ยมันจะมี n อยู่เสมอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดนะครับ อาจารย์ก็จะแยก n ออกมาให้หมดนะครับ เอาไว้กองรวมกันไว้ข้างหน้านะครับ ก็เรียกว่าเอา n มากองรวมกันเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ซึ่ง n ที่อยู่ข้างหน้านั้นก็จะมีทั้งหมดกี่ตัวครับ ก็จะมีทั้งหมด n ตัวนั่นเอง ส่วนก้อนข้างหลังนะครับ ก็จะเหลือตัวที่ไปบวกกับ n นะครับ ก็เป็นหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆจนถึง k อย่างนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ เราก็มีสองส่วนบวกกันนะครับ ส่วนแรกนะครับ มันเป็นค่าเดียวกันเลยนะครับ เป็น n บวกกันทั้งหมด n ตัว เพราะฉะนั้นผลบวกของมันก็คือ n คูณ n นะครับ หรือว่าเป็น n กำลังสองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะปรับอีกทีหนึ่ง ส่วนก้อนด้านหลังนี้นะครับ หนึ่งบวกสองบวกสาม จนถึง k นะครับ เราสามารถใช้สูตรนี้ได้ ผลบวกของมันก็คือนะครับ จากเดิมที่มันเป็น n คูณ n บวกหนึ่ง ตรงนี้ถึง k ก็ต้องเป็น k คูณ k บวกหนึ่ง แล้วก็ ส่วนสองนะครับ ถ้าปรับปรุงสูตรให้ดูดีหน่อย ตรงนี้ก็เป็น n กำลังสองบวก k คูณ k บวกหนึ่งส่วนสองอย่างนี้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับอาจารย์ก็เอามาสรุปไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผลบวกมันก็คือ n กำลังสองบวก k คูณ k บวกหนึ่งส่วนสองตรงนี้นะครับอ่ะอาจารย์ขอลบอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกของ ยี่สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสอง บวก ยี่สิบสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อย นะครับ ตรงนี้เราสามารถทำได้อย่างไรครับ ก็สามารถแทนจากสูตรนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกก็มาดูกันก่อนนะครับว่าในโจทย์เนี้ย n คืออะไรและ k คืออะไรนะครับ ก็ถ้าอาจารย์จัดให้อยู่ในรูปของ n บวกหนึ่ง n บวกสอง n บวกสาม นะครับ จนถึง n บวก k ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าในกรณีเนี้ยนะครับ โจทย์ข้อนี้ n ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อาจารย์ก็เขียนไว้นะครับว่าจากโจทย์เนี้ย n เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่า k มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้ดูเทอมสุดท้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น n บวก k นะครับ พอ n มีค่า ยี่สิบ แล้ว ส่วนที่เหลือก็คือ k ก็คือ แปดสิบ นั่นเองนะครับ จึงได้ว่า k เท่ากับ แปดสิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผลบวกนะครับ เราสามารถแทนจากสูตรได้เลยนะครับ สูตรมันก็คือ n ยกกำลังสอง n ก็คือ ยี่สิบ นะครับ ก็เลยเป็น ยี่สิบ ยกกำลังสองบวก k นะครับ ก็คือ แปดสิบ นะครับ คูณ k บวกหนึ่งก็คูณ แปดสิบเอ็ด ส่วน สอง ด้วยนะครับ จารย์ตัดทอนก่อนนะครับ สองคูณหนึ่งเป็น สอง สอง สี่ แปด แล้วก็ ศูนย์ นะครับ ยี่สิบ ยกกำลังสองก็คือ สี่ร้อย นะครับ อันนี้คิดไม่ยากนะครับ ต่อไปเอา สี่สิบ คูณกับ แปดสิบเอ็ด ก็สามารถคูณได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ก็คูณไม่ยากนะครับ ใส่ศูนย์ไปก่อน สี่คูณหนึ่งเป็นสี่นะครับ สี่ แปด สามสิบสอง ก็เป็น สามพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ บวกกับ สี่ร้อย ผลบวกในข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างของกรณีที่สองนะครับ ต่อไปเราไปดูกรณีที่สามกันเลย อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับกรณีที่สามนะครับ เป็นกรณีของการบวกจำนวนนับนะครับ ที่เป็นจำนวนคู่เรียงกันนะครับ โดยเริ่มจาก สอง บวก สี่ บวก หก บวก แปด ไปเรื่อยๆ จนถึง สอง เอ็น นะครับ อันนี้เราสามารถคิดได้อย่างไรนะครับ ก็มีวิธีคิดดังนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจำนวนคู่ในแต่ละตัวนะครับ เราสามารถแยกออกเป็น สอง คูณอะไรสักตัวหนึ่งได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ยี่สิบหก ตัวนี้เป็นจำนวนคู่นะครับ เราก็สามารถเขียนแยกเป็น สอง คูณกับ สิบสาม ได้นะครับ ซึ่งจำนวนคู่ทุกจำนวนสามารถทำได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดนะครับ อาจารย์ก็จะแยกก่อนนะครับ อย่างตัวแรกก็คือ สอง ก็ ไม่ต้องแยกนะครับ แต่อาจจะเขียนเป็นสองคูณหนึ่งก็ได้นะครับ กรณีที่สองก็สี่เราก็แยกเป็นสองคูณ สอง สำหรับหกก็เป็นสองคูณ สามนะครับ พอแปดก็สองคูณสี่ สองคูณห้า สองคูณหกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเทอมสุดท้ายก็คือ สองคูณ n นั่นเองนะครับ สอง เอ็น จากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าทุกจำนวนเลยนะครับ มีตัวร่วมก็คือสอง เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ดึงตัวร่วมออกมานะครับ ก็คือสอง ตัวข้างในวงเล็บจึงเหลือหนึ่งบวกสองบวกสาม จนถึง n นั่นเองนะครับ สองก็ยังอยู่นะครับ เก็บไว้ก่อน ทีนี้เรามาดูหนึ่งบวกสองบวกสามจนถึง n นะครับ มันก็คือสูตรในข้อหนึ่งนั่นเองนะครับ อาจารย์ก็สามารถนำ ผลตรงนี้นะครับ มาแทนค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ผลจากตรงนี้นะครับ มาแทนปุ๊บมันก็จะเป็นสองคูณกับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วน สองนะครับ นี้สองตัดกับสองได้ก็เลยเหลือเป็น n คูณ n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ ออกมาอย่าง ง่ายดายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนคู่นะครับที่บวกกันนะครับ ที่เริ่มตั้งแต่สองบวกสี่บวกหกบวกแปดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สอง เอ็น ก็มีค่าเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ อ่ะตัวอย่างนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาผลบวกของสองบวกสี่บวกหกบวกแปดบวกไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงแปดสิบแปดนะครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ การบวกอันนี้ก็คือการบวกจำนวนคู่ที่มันเรียงกันนั่นเอง เราสามารถคิดได้จากสูตรนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะคิดสูตรนี้เรามาดูก่อนว่า n มีค่าเท่าไหร่นะครับ สังเกตเทอมสุดท้ายนะครับ เทอมสุดท้ายเนี่ย นะถ้าแทนตามสูตรในข้อสามเนี่ย มันจะคือรูปของ สอง เอ็น นะครับ เพราะฉะนั้น แปดสิบแปด ก็คือ สอง เอ็น ถ้าเราอยากได้ n อย่างเดียวก็ต้องเอา แปดสิบแปด ไปหารสอง ก็เลยได้ว่าในกรณีนี้นะครับ n ก็คือ สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ อาจารย์ก็เอา สี่สิบสี่ มาคิดตามสูตรนะครับ จาก n คือ สี่สิบสี่ ก็เลยได้เป็น สี่สิบสี่ คูณกับ n บวกหนึ่ง ก็คือ สี่สิบห้า นะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราคิดผลคูณซะหน่อยนะครับ อาจารย์จะใช้วิธีการคูณของญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ ก็มี สี่สิบสี่ ก่อนนะครับ ก็ขีดไป สี่ เส้น อันนี้หลักสิบนะครับ แล้วก็หลักหน่วยอีก สี่ เส้น คูณกับ สี่สิบห้า นะครับ ใช้ปากกาแดง ก็หลักสิบ สี่ เส้นนะครับ หนึ่ง
สอง สาม
สี่ แล้วก็หลักหน่วยอีก ห้า เส้นนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็ห้านะครับเรามาดูกันว่าแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่กันนะครับ อันแรกเลยนะครับจุดตัดก็คือเส้นน้ำเงินก็สี่เส้นแดงก็สี่นะครับสี่คูณสี่เป็นสิบหกตรงนี้ก็ได้สิบหกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเส้นแดงก็มีสี่เส้นน้ำเงินก็สี่ สี่คูณสี่เป็น สิบหกจุดนะครับ สิบหกก็คือจุดตัดพวกนี้นะครับตรงนี้นะครับ สีแดงเพิ่มเป็นห้าแล้วนะครับสีน้ำเงินเป็นสี่ ห้า สี่ก็เป็น ยี่สิบนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับสีแดงเป็นห้าเส้นสีน้ำเงินสี่เส้นห้าคูณสี่ก็เป็น ยี่สิบนะครับทีนี้ ก็เลยได้ผลคูณนะครับของสี่สิบสี่คูณสี่สิบห้า ดังนี้นะครับอันแรกยี่สิบนะครับตรงนี้เป็นหลักหน่วยนะครับใส่ศูนย์ไปก่อน ทดสองต่อไปก็เอายี่สิบมาบวกกับสิบหกนะครับเป็น สามสิบหกบวกกับที่เราทดไว้เมื่อกี้อีกสองเป็นสามหก สามเจ็ด สามสิบแปด ใส่แปดทดสามนะครับแล้วก็บวกกับสิบหกนะครับสิบหกบวกอีกสามก็เป็นสิบเก้านะครับ ก็ได้คำตอบแล้วนะครับสองบวกสี่บวกหกบวกไปเรื่อยๆจนถึงแปดสิบแปดก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกรณีที่สี่นะครับที่เป็นจำนวนคี่บวกกัน อ่ะโอเคนะครับอันนี้เป็นกรณีที่สี่นะครับก็คือเริ่มจากหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็โดดไปเป็นสามเป็นห้าเป็นเจ็ดแล้วก็เก้า สิบเอ็ดไปเรื่อยๆจนถึงจำนวนสักจำนวนหนึ่งนะครับที่เป็นจำนวนคี่ก็คืออยู่ในรูปของ สอง เอ็น ลบหนึ่ง ถามว่าผลบวกของอันนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอาจารย์อยากจะใช้วิธีเหมือนกับวิธีที่หนึ่งนะครับก็คืออาจารย์จะให้ s เท่ากับ ผลบวกอันนี้นะครับเป็นหนึ่งบวก สามบวก ห้า บวกไปเรื่อยๆนะครับจนถึง สอง เอ็น ลบหนึ่งนะครับจากนั้นอาจารย์เขียน s อีกรอบหนึ่ง นะครับโดยสลับเอาจำนวนมากมาไว้ฝั่งนี้บ้างแล้วก็จำนวนน้อยมาไว้ฝั่งนี้นะครับจำนวนมาก ที่สุดก็เป็น สอง เอ็น ลบหนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับมันก็ต้องลดลงมาอีกสองถูกไหมครับจาก สอง เอ็น ลบหนึ่งก็เลยเหลือเป็น สอง เอ็น ลบ สามนะครับทำนองเดียวกันตัวนี้ก็เป็น สอง เอ็น ลบ ห้า แล้วก็ ลดลงมาเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งนะครับอาจารย์เอาแถวบนกับแถวล่างบวกกันนะครับด้านซ้าย s บวก s ก็เป็น สอง เอส นะครับด้านขวาเราบวกทีละหลักนะครับที่มันตรงกัน อันแรกก่อนเลยนะครับหนึ่งบวก สอง เอ็น ลบหนึ่งตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบก็ตัดกันนะครับ เหลือ สอง เอ็น ตัวที่สองก็เช่นกันนะครับ เราก็สังเกตได้เลยนะครับว่าอันนี้ก็สามนี่ก็ลบสามนะครับ ตัดกันไปก็เหลือ สอง เอ็น เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกันเลยห้ากับลบห้าก็เหลือ สอง เอ็น ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้หมดทุกคู่เลยนะครับ จนถึง คู่สุดท้ายกันเลยนะครับ คู่สุดท้ายก็เป็น สอง เอ็น ลบหนึ่งบวกกับหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งกับหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์ไป ก็เลยเหลือแต่ สอง เอ็น นะครับ ตรงนี้เราก็สังเกตได้เลยนะครับว่า สอง เอ็น นี้มีทั้งหมด กี่เทอมครับ ก็มีทั้งหมด n เทอม ก็เลยได้ว่า สอง เอ็น บวกกัน n ตัวนะครับ ก็มีค่าเป็น สอง เอ็น คูณ n นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็น เขียนข้างล่างดีกว่านะครับ หรือว่าเป็น สอง เอ็น ยกกำลังสองนะครับ ทีนี้ สอง เอ็น ยกกำลังสองมันก็คือ สอง เอส นะครับ อาจารย์อยากได้ s อย่างเดียวถูกไหมครับ อยากรู้ s อย่างเดียวก็เอาสองไปหารตลอดนะ ก็เลยสรุปได้ว่า s ตัวนี้มีค่าเท่ากับ n ยกกำลังสองนะครับ ก็แปลว่าสูตรนี้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นจำนวนคี่บวกเรียงกันจนถึง สอง เอ็น ลบหนึ่งนะครับ ผลบวกมันจะเป็น n ยกกำลังสองแค่นี้เองนะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างบอกว่าจงหาผลบวกของ หนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกไปเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ คือหาผลบวกของจำนวนคี่ที่เรียงกันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้าสิบเก้า ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับ อันดับแรก เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าพอบวกกันแล้วมันจะเป็น n ยกกำลังสอง แต่เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่า n มันคือจำนวนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจำนวนสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ในรูปของ สอง เอ็น ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ เก้าสิบเก้า จึงไม่ใช่ n นะครับ เก้าสิบเก้า ก็มีค่าเท่ากับ สอง เอ็น ลบหนึ่งนะครับ หรือเราสามารถสรุปได้ว่า สอง เอ็น ก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เพราะว่าพออาจารย์เอา สอง เอ็น ลบหนึ่ง ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า ค่านี้นะครับ n ตัวเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนสอง ก็คือ ห้าสิบ นะครับ เราเอา n ห้าสิบ มาแทน ในสูตร ด้านบนนี้นะครับ ก็เลยได้ว่า หนึ่งบวกสามบวกห้าจนถึง เก้าสิบเก้า มันก็คือ ห้าสิบ ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ทีนี้ ห้าสิบ ยกกำลังสองก็คิดไม่ยากนะครับ เพราะว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ใส่ศูนย์สองตัวไปได้เลยนะครับ แปลว่าผลบวกของจำนวนคี่ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้าสิบเก้า ก็มีค่าเท่ากับ สอง พันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องไปหา n ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่สองนะครับ วิธีการบวกจำนวนที่มันเรียงกันนะครับ ทั้ง สี่ แบบนะครับ ถ้ารวม อี พี ที่หนึ่งด้วยนะครับ อี พี ที่หนึ่งก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ อี พี ที่สองนี้นะครับ ก็จะมีการบวกที่มันไม่ได้เริ่มต้นจากหนึ่งนะครับ อาจจะเริ่มจากจำนวนไหนก็ตาม แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนที่มากกว่าอีกหนึ่งจำนวนว่าได้เท่าไหร่นะครับ กรณีที่สามนะครับ เมื่อเป็นจำนวนคู่บวกกันนะครับ โดยจำนวนคู่ที่อาจารย์หยิบมาบวกเนี่ยมันเริ่มที่สองนะครับ ก็สองบวกสี่บวกหกบวกแปดไปเรื่อยๆ จนถึงจำนวนคู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ผลมันก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยที่ n ก็คือค่าของตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนสองนะครับ เช่นเราบวกจำนวนคู่ไปจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ n ก็คือห้าสิบอย่างนั้นนะครับ แล้วก็กรณีที่สี่คือกรณีนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นจำนวนคี่นะครับ ที่บวกกันที่เริ่มจากหนึ่งบวกสามบวกห้าไปเรื่อยๆ จนถึง สอง n ลบหนึ่งนะครับ ผลบวกของมันนะครับ คิดไม่ยากเลยนะครับ มันก็คือ n ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับหนึ่งบวกสามบวกห้าจนถึง เก้าสิบเก้า ผลบวกของมันจะคือ ห้าสิบ ยกกำลังสอง เพราะ n คือ ห้าสิบ นะครับ เราไปคิดแล้วก็ได้ ยี่สิบห้า เอ้ย เราไปคิดแล้วก็ได้ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับ ยังเอาไปประยุกต์กับกรณีอื่นๆได้อีกนะครับ เช่นการบวกจำนวนคี่ที่ติดกันแต่ไม่ได้เริ่มจากหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ จะหาได้อย่างไร การบวกจำนวนคู่ที่ติดกันเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เริ่มจากสองอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเริ่มจากสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก อย่างเงี้ยนะครับ คิดอย่างไรนะครับ ก็ใช้พวกนี้แหละนะครับ ไปประยุกต์นะครับ ก็วันนี้อาจารย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่สงสัยประเด็นไหนนะครับ ก็เปิดย้อนกลับไปดูบ่อยๆนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอาจารย์พูดเร็วพูดช้าไปยังไงก็คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดถูกใจนะครับ กด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Master N ด้วยนะครับ เพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลข สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ